ครูหยางครูหยางรอแป๊บหนึ่งรอฉันแป๊บหนึ่งพูดว่ายังไงภาษาจีน มาดูซิง่ายๆนะเพื่อนๆ ฝึกท่องบ่อยๆ ลองดูนะครับ你等我一下เธอรอฉันแป๊บหนึ่งสิ你เธอ等我รอฉัน一下แป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่ง杨老师你等我一下可以吗ได้ไหม可以吗ได้ไหม可以แปลว่าได้ไหมหรือเหรอเราใช้คำว่า吗ไหมหรือเหรอเราใช้คำว่า吗ได้ไหม可以吗อีกทีนึงนะครับ ได้ไหมอ่ะ可以吗ดังนั้น所以ดังนั้นภาษาจีนเรียกว่า所以เธอรอฉันแปลตรงตัวเลยครับเพื่อนๆ你รอ等我รอฉัน等รอ我ฉัน一下สักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่ง可以吗ได้ไหมอ่ะง่ายๆแบบนี้ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอครูง่ายแบบนี้เลย เธอรอใคร你等ใคร谁杨老师你等谁啊เธอรอใครอ๋อฉันรอเธอ我等你ฉันรอเธอ我等你ฉันรอคุณแม่我等妈妈ฉันรอคุณแม่我等妈妈เธอล่ะ你呢รอใคร等谁ง่ายๆแบบนี้ครับ ทุกๆวันมาเรียนด้วยกันคนไหนที่ฟังแล้วถูกใจชอบ อย่าลืมฝากกดติดตามและแชร์เพื่อนๆนะครับ ทุกๆวัน 10โมงเช้าสอนสดรอบที่ 1 รอบที่ 2 บ่าย2ครับ รอบที่ 3 2ทุ่มอุ๊ย ความรู้ดีๆแบบนี้รออะไรแล้วครับเพื่อนๆ กดติดตามโลดครับ再见。